สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหนสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ ไลน์จะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้นะจ๊ะ พระในวันนี้เปิดให้บูชาที่ราคา สามร้อย เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส รับแบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ ห้าสิบ นะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อพิษวัดขมังนะคะ พร้อมสร้อยนะจ๊ะ ด้านหลังนะจ๊ะ หลวงพ่อพิษวัดขมังนะคะ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดนะคะ เขียนว่ารุ่นสร้างวิหารหลวงพ่อปั้นนะคะ พร้อมกับสร้อยนะคะพี่ๆ ค่ะ ต่อไปองค์ที่สองนะจ๊ะ องค์ที่สอง พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลาน พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่สองนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ วัดตากล้องนะคะ ด้านหลังนะคะ พร้อมสร้อยนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อแช่มนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่สามนะจ๊ะต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่เป็นพระปิดตาถักเชือกนะคะพระปิดตาถักเชือกนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นองค์ที่สี่นะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่ห้านะจ๊ะ องค์ที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะคะพร้อมสร้อยนะคะด้านหลังนะจ๊ะด้านหลังปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะพร้อมสร้อยนะคะค่ะเหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะคะเป็นองค์ที่ห้านะจ๊ะต่อไปนะคะองค์ที่หกนะจ๊ะ องค์ที่หกเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จตาแผ่นดินนะคะ หลังตาแผ่นดิน ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะคะ องค์ที่หกนะจ๊ะ พร้อมกรอบนะคะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดเป็น พระปิดตานะคะ ไม่ทราบที่นะจ๊ะ ครับ อ่า พระปิดตาไม่ทราบที่องค์ที่เจ็ดนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดเป็น อ่า พระหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระหล่อหลวงพ่อทานะคะ องค์ที่แปดนะคะ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่เก้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบเป็น อ่า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์ที่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสองเป็นเหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะ ด้านหลังนะคะ ท่านอาจารย์เอี่ยมวัดสะพานสูง เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงนะคะ เป็นองค์ที่สองนะคะ เอ้ย องค์ที่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบสาม องค์ที่สิบสามนะคะ พระประภามณฑล หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่สุขนะคะ องค์ที่สิบสาม ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะจ๊ะ องค์ที่สิบสี่พระหลวงพ่อยี นะคะ วัดดงตาก้อนทองนะคะ ถ้าหนูพูดชื่อวัดผิดขออภัยนะคะพี่ๆ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ องค์ที่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบห้านะคะ องค์ที่สิบห้าเป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบห้า ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบหก องค์ที่สิบหกเป็นเหรียญลงยาหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ สองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ หลวงปู่ทิม เป็นองค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบเจ็ด องค์ที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังนะคะ ครบหกรอบ นะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะคะ องค์ที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ปีสองพันห้าร้อยหกนะคะ หลวงพ่อสุดเป็นองค์ที่สิบแปดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้า องค์ที่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังหลวงปู่ทิมนะคะ ค่ะ เป็นองค์ที่สิบเก้านะคะ หลวงพ่อทวด หลวงปู่ทิม ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะจ๊ะ องค์ที่ยี่สิบเป็นพระนาคปรกนะคะ ด้านหลังว่าหลวงปู่คูณวัดบ้านไร่นะคะ คูณพันล้าน ค่ะ ปกหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นองค์ที่ยี่สิบนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเอ็ด องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อคงนะคะ เหรียญหลวงพ่อคง ด้านหลังนะจ๊ะ วัดชำป่างาม สองสี่แปดสาม หลวงพ่อคงนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปองค์สุดท้าย องค์ที่ยี่สิบสองนะคะ องค์ที่ยี่สิบสองเป็นพระครูทองสุข อินทโชโตนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ วัดตโนดหลวง สองสี่เก้าแปด ค่ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ องค์ที่ยี่สิบสอง ค่ะวันนี้ก็ดูครบทุกองค์แล้วนะคะพี่ๆถ้าหนูให้ดูเร็วไป ทักมาดูภาพนิ่งได้นะจ๊ะเปิดให้เช่าบูชาที่สามร้อยเหมือนเดิมส่งฟรี อี เอ็ม เอส และแบบเก็บเงินปลายทางบวกสามเอ้ยบวกห้าสิบนะคะไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ห้าสิบนะจ๊ะขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะพี่ๆฝากติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะเวลาประมาณเกือบๆหนึ่งทุ่มนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะสวัสดีจ้า